สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร IBF ฮาลาลแน่อร่อยจริง
กลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะอยู่ในประเด็น ที่หลายท่านก็ให้ความสนใจนะสื่อเลือกข้างสมควรหรือไม่อย่างไรนะส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะบอกว่าไม่ต้องเลือกข้างหรอกใช่ไหมให้อยู่อย่างนั้นแหละเพียงแต่ว่านำเสนอกันให้เท่าเทียมให้สมดุลกันสักเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะ
ครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะคือไม่รู้ว่านำเสนอแบบเท่าเทียมหน่อยหรือใกล้เคียงกันหน่อยมันอยู่ตรงไหน
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มองมุมมองต่างมุมกันอยู่นะครับเอาไปที่คุณ
ก็เหมือนว่าผู้ชุมนุม
ครับ
13 เส้นทางเนี่ย เราเสนอสั้นๆ1 นาทีแต่ว่ามังคลาก็อยู่ที่เดียว1 นาทีอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็อาจจะไม่ balance กันอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นั่นนะสิฮะคุณหนานโอครับสวัสดีครับหนานโอครับ
สวัสดีคุณประจักษ์คุณพรครับ
เขาโหนี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานไม่ได้ยินเสียงตั้งนานนะเนี่ย
ครับ หายไปนานเลย
โอ้นี่กดทีเดียวติดเลยวันนี้
ครับวันนี้หลานๆไม่ได้แย่งทีวีใช่ไหมก็เลยโทรศัพท์มาคุยได้เนี่ย
โอ้ปกติมัน ผมทำงานแล้วก็ช่วง
ก็มีงานไปเที่ยวงานกันนะ
อ๋อเขามีงานก็เลยปล่อยสวไว้ที่บ้าน
สองทุ่มนี่ผมเริ่มนอนแล้ว ครับ
คุณหนานโอมองยังไงเรื่องสื่อเนี่ยสื่อนำเสนอเนี่ยมันเลือกข้างไม่เลือกข้างหรือเปล่าแล้ววันนี้ที่ไปหาสื่อเนี่ยมันถูกมันเหมาะมันควรไหมในมุมของคนดูโดยทั่วไป
คือเลือกข้างไหมผมว่าไม่ควรเลือกข้างครับ ตามหลักต้องเสนอออกทางเป็นกลางนะ เพราะว่า ไม่ ผมว่าไม่สมควรที่จะเอ็นไปทางไหน เสนอข่าวที่มีความเป็นจริง
ครับ
ครับอย่าง ชุดพวกนี้มาเท่าไหร่ชุดนี้มาเท่าไหร่เนาะอย่างเงี้ยมัน
คือบางทีก็อย่างที่เขาแลกเปลี่ยนกันนะคุณหนาโอบางทีผู้สื่อข่าวก็นับไม่ได้มันไม่มีหน้าที่ไปนั่งนับอ่ะเดี๋ยวไปนั่งนับขึ้นมามันผิดขึ้นมาเดี๋ยวก็ซวยอีกอ่ะ
บางทีไป
เราก็เลยต้องอาศัยแหล่งข่าวหรือคนพูดเช่นคุณเฉลิมบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมา 5,000 คนเราก็ต้องว่าคุณเฉลิมบอกว่าคนมาชุมนุม 5,000 คนไม่ใช่สื่อบอกว่ามา 5,000 คนนะ
มันผมว่ามัน
มันยังไง
นักการเมืองพูดมันก็มีอีกอย่างครับแต่ว่าสื่อเนี่ยมันสื่อเขาก็เสนอตามที่
ครับ
อาจจะสื่ออาจจะพ่วงหน่อยแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเท่าหรือเปล่าจะตรงหรือเปล่าอาจจะมากกว่านั้นหรือเปล่าอย่างนั้นได้ไหม
ว่า
ได้ไหมคุณอนุ
ครับใช่ครับน่าจะประมาณนั้นครับแต่ว่า
ครับ
ถ้านักการเมืองพูดมาแล้วก็สื่อมันก็มีเขา ว่าไม่ถ่ายทอด ที่ว่า นักเมืองที่พูดมาแต่ว่าสมมติว่า ฝ่ายนู้นมาเท่าไหร่ฝ่ายนี้มาเท่าไหร่
อืมอืม
ต้องเสนอตามความเป็นจริงครับ
อ่าเอาล่ะขอบพระคุณครับคุณหนานโอนะขอบพระคุณนะ
ครับครับ ขอบคุณนะ
ครับครับ
ครับพอดีสายเยอะเยอะนะวันนี้มีคนอุตรดิตถ์คนหนึ่งอะต่อท้ายคุณหนานโอด้วยนะครับคุณคนอุตรดิตถ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ครับ
ได้ยินไหมครับ
เป็นไงฮะดูข่าวช่อง3ช่อง5แล้วดูเขานำเสนอข่าวเป็นยังไง
คืออันที่จริงแล้วนะครับสื่อประเทศไทย โดยมากก็คือ เอากำไรเป็นใหญ่ไอ้เรื่อง จะเป็นกลางไม่มี
อืม
อืม
ไม่มีครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมเห็นว่าในการที่ ออกโทรทัศน์ที่ไม่ของรัฐบาลหรือของประชาธิปัตย์ คือด่ากันมากเกินไป
ด่ากันมากเกินไปนะ
สมควรจะยุบ ไม่คือเหมือนจะประจานตัวเอง
อืม
คือสองช่องนี่
อ่า
คือสอง
ตัวนี้น่าสนใจคุณคนอุตรดิตถ์คือที่ผ่านมามักจะพูดว่าจำนวนคนรายงานไม่ตรงไม่มีความเป็นกลางแต่มุมของคุณคนอุตรดิตถ์น่าสนใจคือ การนำเสนอเนี่ยอาจจะมากเยอะไม่รู้มากน้อยไม่รู้แต่ว่า
ครับ
เนื้อหาสาระมันกลายเป็นการด่าทอกันอันนี้น่าสนใจอืมอืม
ด่าทอนกันเองแล้วก็ทำให้
ครับ
เขาไม่รู้ก็ให้รู้ยังให้รัฐบาล
อ่า
เข้ามีถ้าขาดทุน ก็ประกาศให้เขารู้ถือตัวเองนั่นแหละ
อ่า ครับ
อย่างไอ้ม็อบต่างๆนานาตัวเองก็ทำก่อนนั่นแหละ คือด่าเขาเกิน
อืม
ทีนี้มันเป็นลักษณะที่รัฐบาลมีจุดบกพร่อง คือประชาชนเขารู้เขาถึงเดินขบวนกันเต็ม
อืม
แสดงถ้าเป็นไม่รู้ ว่ารัฐบาลตัวเองบริหารมายังไง หรือก็ไป
อืม
บอกว่าตัวเองดีหมดอะไร
อืม
อย่างไอ้อย่างที่
มันก็อย่างนี้แหละใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องบอกตัวเองดีอยู่แล้วล่ะไม่มีใครบอกผมเป็นรัฐบาลแล้วผมบริหารแย่มากเลย
ไม่ใช่ก็ต้องอันที่จริงแล้วถือรัฐบาลต้องเตือนรัฐบาล
อ่า ครับ
ครับ
ว่าจุดนี้ตัวเองทำไม่ดีแล้ว
อืม
ประชาชนก็จะรู้กันเต็มประเทศแล้ว
อืม
มันถึงมีคนเดินขบวนมากมาย
อืม
นี่ผมตกใจนายกจริงๆเพราะว่า ไม่ได้มี คิดเอาไอ้คนอื่นเป็นห่วง ตัวเองไม่ได้คิด
ครับ
มันทำให้ถือออกมาแต่ละทีละที ทำให้ตัวเองผิดพลาดหลายอย่าง
อืม
อืม
แล้วก็ซื้อก็นั่นแหละลักษณะช่องเจ็ดช่องอะไรก็
อืมตัว ครับครับ
โดยมาก
แล้วอยากให้สื่อพัฒนายังไงอยากให้สื่อนำเสนอแบบไหนในมุมของคนอุตรดิตถ์
อันที่จริงแล้วมันต้องผมอยากจะฟังที่เขาที่ว่ากันมาถ้าเข้าข้าง
ครับ
ฝ่ายเสื้อแดงมากผมก็ไม่อยากฟังเข้าข้างประชาธิปัตย์มากมากก็ไม่อยากฟัง
อืม อ๋ออยาก
ครับ
อยากจะฟังคนกลางๆ
ได้แบบกลางๆที่เอาข้อมูลทั้งสองฝ่ายมานำเสนออย่างเหมาะสมทำนองอย่างนั้นใช่ไหม
ที่มาวิจารณ์กันเรื่องจริงๆไม่ใช่ว่าโอ้ไปเข้าข้างเขาจุดโก
อ่าอ่า
ไม่ใช่มันต้องมีสื่อกลางที่ดี
ครับ อืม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 
นะครับ วิจารณ์ว่ารัฐบาลผิดพลาดยังไงจะแก้ไขยังไง
ครับ อืม
ท้วงติงติเตือนไม่ใช่ว่าโอ้อย่างที่ผมบอกสภา
อืม
อะไรเรียกว่าเท่าทารกสภามดความหมายแล้วที่ผมเคยวิจารณ์
ครับ ครับเอาละเอาละ
อืม
จริง
ขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับคุณคน อุตรดิตถ์ครับวันหลังโทรมาคุยกันใหม่นะ
ๆครับ ครับครับ
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
จากคุณวดีฮะคุณวดีฮะ
คุณวดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณประจักษ์คุณสมพรสวัสดี
อืม ครับ
เป็นไงฮะ
ค่ะ
คิดว่าเหมาะไหมที่เขาเดินทางไปเจอสื่อวันนี้เดินทางไปอะไรจะไปชุมนุมอยู่ด้านหน้าของที่ทำการสื่อนะ
ดู
ดิฉันว่าไม่เสียหายนะคะ
ไม่เสียหายอืม
อาจารย์คัมภีร์นะคะพูดดิฉันว่าเป็นคนหนุ่มที่พูดจาแบบ คือเหมือนกับว่าตรงกับสมัยปัจจุบัน นะคะ
อืม
3579นี่มันเป็นสัมปทานจากรัฐไม่ใช่เหรอคะ
จะเป็นของรัฐอะอย่างกรมประชาเนี่ยก็เป็นของรัฐเลยล่ะ
ค่ะเสียงเบามากเลยค่ะ
NBT เนี่ย
อืมได้ยินเสียงคุณวดีชัดเจนเลยฮะเชิญฮะเชิญ
อ่า อ๋อค่ะค่ะ
อย่าง NBT นี่ก็เป็นของรัฐเลยล่ะ
นั่นแหละมันก็ยึดโยงกับ ภาษีของประชาชนเขาถึงโจมตีช่องเหล่านี้ไงคะ
อืม
มันประชาชนแล้วก็ประชาชนทุกคนนั่นแหละก็บอกว่าก็ประชาชนมันก็ทุกคนนั่นแหละมันไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง
ประชาชนดูเนี่ยมันจะมีหลายระดับนะคะ คืออย่าง อืม
เชิญเชิญคุณวดีเชิญ
อย่างคนที่มีความรู้มีอินเทอร์เน็ตอะไรเขาก็สามารถแบบว่าเลือกดูได้เยอะๆใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อย่างประชาชนพื้นบ้านทั่วไปเนี่ย ถ้า3579อะไรนี่เสนอแต่ละครนะคะคุณ
ครับ
เขาก็จะได้ดูแต่ละคร
อืม
ถึง
ครับ
แล้วเวลาข่าวเขาไม่ดูแล้วคุณวดีคุณวดีเวลาข่าวเขาไม่ดูกันเลยจะรอดูแต่ละครหลังข่าวละครน้ำเน่าอย่างเดียวเลยเหรอ
มีผลการเลือกตั้งออกมาไง ไม่ใช่ค่ะก็ เสนอน้อยไง
อ๋อ
เสนอข่าวน้อย
อ่า
อย่าง บางช่วงรัฐบาลอย่างนี้ก็เสนอแต่ เออละครข่าวนิดหน่อยบางทีข่าวก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงอย่างเงี้ย
อ๋อ คือนำเสนอพอเป็นพิธี
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ตรงอย่างนี้
ไม่ได้ครบถ้วนไม่ได้เยอะอย่างที่ควรที่จะเป็น
ใช่
เข้าใจ
ที่คุณบอกว่าจำนวนเนี่ยไม่ตรงอะไรเนี่ยแค่เขายกตัวอย่างให้เห็นที่ชัดเจน
ครับ อืม
แต่ที่เขาดูมาก็คือเขาเห็นแล้วว่า คือหลายๆอย่างไงจำนวนที่เขายกนี่แค่ให้เห็นความชัดเจนว่า มันเห็น ชัดเจนนะไอ้ตัวนี้ผิดแบบว่ายกตัวอย่างให้คนเห็นได้ชัดเจนไงคะ
อ่า ไม่รู้คุณว่าดีไอ้ประเด็นอย่างเงี้ยมันต้องมานั่งคุยกันยาวเพราะว่าถ้าเป็นคนสี่ห้าคนเนี่ยมันดูกันออกไงว่าตกลงมันใช่หรือไม่ใช่สมมุติว่ามีคนอยู่10คนบอกว่าสี่เนี่ยอันนี้มันดูออกแต่ว่าคนเป็นหมื่น20,000
อืม
30,000เนี่ยบางทีมันดูไม่ออกคือฝ่ายหนึ่งบอกเนี่ย
เออไม่คือไม่จำเป็นน่ะ
มากัน 50,000เอกคนบอกว่า 30,000เองคือมันดูกันมันไม่มีใครไปนับไง
เออไม่เขาไม่ต้องถึงกับไปนับหรอกค่ะก็แบบว่า
นั่นน่ะสิ
คุณจะเสนอเสื้อแดงมา
นั่นน่ะสิ อืม
ฉายภาพให้ดูมีประมาณเท่านี้แล้วคุณจะ
อ่า ก็ฉายภาพให้ดูแหละแต่ว่ามันกำหนดตัวคนไม่ได้หรอกจำนวนเท่าไหร่ไม่ได้หรอกว่ามันมองต่างมุมกัน
อืม ไม่อันนั้นเขาแค่ยกตัวอย่างซึ่งจริงๆไม่ใช่หลักอะค่ะ
อืม ครับ นี่พยายามอธิบายไงพยายามอธิบายเพื่อความแฟร์กับในส่วนของสื่อไง
อ่า ค่ะค่ะ แล้วอย่างนักการเมืองเอามาอ้างคือจากอย่างคุณเฉลิมพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นักการเมืองก็บอกว่า เท่านี้เท่านี้นักข่าวก็ฉายนักการเมืองให้ดูอย่างเงี้ยเขาแยกแยะได้ค่ะแยกแยะได้ว่าไม่ใช่นักข่าวพูดเอง
เอาละขอบพระคุณครับคุณวดีครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะฮะ
คนราชบุรีฮะคนราชบุรี
ก็แสดงว่าคนดูเองก็ดูออกแล้วตอนนี้คือ เอาภาพคนที่มาร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้ดูว่าไม่ต้องอธิบายก็คนก็ประเมินออกแล้วว่าเท่าไหร่
ครับ
เราก็จะได้รู้ไว้นะครับ
คนราชบุรีฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ประจักษ์อาจารย์สุพรนะครับโทร
สวัสดีครับ
ครับ
ยากมากเลยตั้งแต่ต้นรายการเลย
สวัสดีครับ เป็นไงฮะฟังแล้วสองฝากฝั่งบอกว่า
ครับพยายามโทรอยู่ ก็มันก็ไม่ควรเลือกครับ
ไปไม่
ก็เหมือนไม่ควรเลือกข้างนะ เพราะว่าเหมือนที่อาจารย์สมเกียรติท่านว่านั่นแหละนะ
ครับ
ครับ ก็ควรสื่อก็ควรจะเสนอไปตามเรื่องของสื่อนั่นแหละนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่เราว่าเป็นกลางมันก็ไม่มีอะไรที่มาตัดสินว่ามันจะเป็นกลางใช่ไหมครับ ก็อย่างที่อาจารย์คำพีว่าเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็รับได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ใช้วิจารณญาณในการชม
นั่นน่ะสิ
ว่า เวลาฟังแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูนะเหมือนที่หลายๆท่านว่านั่นแหละนะครับ
ครับ คุณคนราชบุรีคิดว่า
ทีนี้
ผู้ดูส่วนหนึ่งนะเอาพูดส่วนหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวท่านจะว่าเอาส่วนหนึ่งก็แล้วกันเนี่ย ใช้วิจารณญาณออกไหมคือคำว่าออกไหมไหนที่หมายถึงหมายความว่าผู้ชุมนุมมาเนี่ยมันมี 50,000 70,000 100,000 บางทีมันมานั่งดูที่ตัวเลขมากจนเกินไปหรือเปล่าแทนที่จะไปดูที่เนื้อหาไปดูที่สาระไปดูที่ข้อเท็จจริง
ผมว่าเขามองออกแต่ทีนี้เขาจะยอมรับความจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองไง
นั่นน่ะสิ
อย่างคนที่ไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าไม่ใช่
มันน้อยเกินไปใช่ไหมที่จริงมาเยอะกว่านี้ทำไมคุณบอกมา
ถูกต้อง ถูกต้องคือ
30,000 ที่จริงมันต้อง 60,000 อีกฝ่ายนึงบอกว่าดูแล้วมันไม่ถึง
ครับ
60,000 มัน 30,000 เท่านั้นเองมันก็เถียงกันอยู่นี่ไง
ใช่ครับแล้วก็แต่ละฝ่ายเนี่ยเขาพยายามจะดิสเครดิตกันใช่ไหมเขา ก็พยายามจะถล่มใส่ร้ายกันอะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นคนดูก็ต้องดูว่า ถ้าถูกต้องคือถูกใจใช่ไหมครับ ถูกต้องคือถูกใจมันไม่ใช่ไงในความเป็นจริงแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เราแบ่งข้างกันเป็นสองข้างใช่ไหมครับมันก็ จะเป็นเรื่องของว่าถูกต้องใครพูดถูกใจคือถูกต้องไม่ว่าเสื้อแดงนะเสื้อแดงถ้าแกนนำพูดถูกใจก็คือถูกต้องสำหรับเขา
ครับ
เสื้อเหลืองก็เหมือนกันถ้าแกนนำพูดถูกใจก็คือถูกต้องสำหรับเขาคราวนี้มันก็เป็นด่ากันไปเองสองข้างใช่ไหมแต่คนต่างปาดโทนใส่กันเพราะว่านักการเมืองเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แข่งกันทำผลงาน
ครับ
แข่งกันประดิษฐ์วาทกรรม
เขาจะแข่งกันดิสเครดิต ดิสเครดิตฝ่ายตรงข้ามนะครับ
แข่งกันตอบโต้แข่งกันประดิษฐ์ประดอยคำพูดที่ดูแล้วเท่
น่าฟังน่าเชื่อถือนะครับ
ครับ
ครับมันในกรณีนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งอาจารย์ก็คือ เราจะได้ลบล้างคำว่าแดงทั้งแผ่นดินซึ่งคำนี้ผมไม่ชอบนะในความเป็นจริงผมว่า มันไม่เหมาะสมไงคือว่าแดงทั้งแผ่นดินเนี่ย มันไม่ได้ในความเป็นจริงมันต้องแดงเหนือแดงอีสานส่วนใหญ่ภาคกลางปลายภาคใต้มีน้อยอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> มันจะสมเหตุสมผลกว่าใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ครับครับเอาละ
โอเคขอบคุณฮะ
ก็เป็นอย่างเงี้ย
ขอบพระคุณนะครับคุณคนราชบุรีวันหลังโทรมาคุยกันใหม่นะขอบพระคุณนะครับ
ครับผม
คุณทวีชาตินะ
ขอบพระคุณนะฮะก็เป็นแฟนคลับใหม่ๆนะครับ ไปแฟนคลับหน้าเก่ามั่งคุณทวีชาติสวัสดีครับ
ทวีชาติ
ครับ สวัสดีครับคุณประจักษ์คุณสมพร
ครับ
เป็นยังไงมั่ง สื่อนำเสนอเนี่ย
อ๋อ จริงๆแล้วนะคุณประจักษ์คุณสมพร
ครับ ครับ
ข่าวแต่ละสำนักแต่ละสำนักเนี่ย มันมีคนหนุนอยู่ บอกลูกน้องว่า ไปหาข่าวตรงนี้มานะถ้าลูกน้องเสนอข่าวมาตรงๆเนี่ยบอกเฮ้ยไปเสนอตรงทำไม
มีเหรอที่ไหน
เอามันเอียงๆหน่อยก็ได้
มีเหรอ
จริงไหมคุณประจักษ์
มันไม่มีอะเวลาผม
ไม่รู้สิ ไม่รู้สิถ้าไปรายงานสดเนี่ยมันเซ็นเซอร์มันอะไรไม่ได้แล้วมันอยู่ที่คนที่รายงานในเวทีมาเลย
มันอยู่ที่ข้อมูลอ่ะ
เนี่ย มันก็อีกอย่างนะคุณประจักษ์
ครับ
สมมติว่าวันนี้เนี่ยไปสัมภาษณ์ นายกหน่อยสิ
อืม
พอนายกพูดมา
ครับ
ก็นายกพูดก็ไปสัมภาษณ์ผู้นำฝ่ายค้านเขาก็เวลามีข่าวเขาก็สองประเด็นนี่แหละ
ครับ จริงๆแล้วการนำสื่อเนี่ยถ้าเป็นสดๆจริงๆนะตรงไหนไม่สมควรออกก็ไม่ต้องออกตัดทิ้งไปเลย
มาประกบกัน
อืม
มันก็ไป
จริงหรือไม่จริงเนี่ย
ริดรอนอีกฝากฝั่งหนึ่งอีกโดนกล่าวหาอีกฝากฝั่งหนึ่งก็ว่ากล่าวหาอีกทำไม
ก็ การเป็นสื่อถ้าเป็นสื่อจริงๆเนี่ยมันต้องเสนอข่าวตรงไปตรงมานะ
ครับ
ผมว่า
อืม
คือตัดได้ก็ความหยาบข้อความหมิ่นข้อความอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า
อย่างบุก
ไอ้ที่เขา
จริงๆแล้วนะคุณสมพร แต่ละค่ายแต่ละสื่อแต่ละช่องเนี่ย เขาก็มีเงินสนับสนุนมาเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเสนอข่าวเขาไม่ดีเขาก็ไม่ให้เงินสนับสนุน
อืม อืม
จริงไหมคุณประจักษ์คุณสมพร
ก็ไม่ส่วนใหญ่ก็อยู่กับโฆษณาอยู่กับเรตติ้งแต่ยิ่งม็อบอย่างเงี้ยคนสนใจคนก็อยากจะ
ใช่ตรงนั้นแหละ
อืม
เสนอข่าวม็อบ ก็จะคนก็สนใจคนดูเยอะ
ตรง
ก็อาจจะบางส่วนอาจจะดูบางส่วนแต่อาจจะไม่
โฆษณาก็เข้าเยอะ
ก็
ทั้งหมดหรอกครับบางส่วน
เหมือนสถานีวิทยุเนี่ยฮะ
อืม
เหมือนกัน
ครับ
ครับ
อืมอืม
ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกแต่ผมดูนะจริงๆแล้วผมดูเนี่ยผมดู
อืม อ่า
เสื้อแดงผมก็ดูบูสกายผมก็ดู
อ่า
ครับ
แล้วก็ช่องของคุณเนี่ยผมดูมากที่สุดผมบอกตรงๆ
ครับคุณทวีชาติดูจากฟรีทีวีเนี่ยคุณทวีชาติคิดว่าข่าวหลักนะเอาข่าว